สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ หลายคนรอมติคณะรัฐมนตรี 13 กรกฎาคม 64 นี้ว่าจะมีการเยียวยา ทั่วประเทศหรือจะเยียวยา 10 จังหวัด สรุปครับ ที่ประชุมครม.มีมตินะครับให้เยียวยา 10 จังหวัด เฉพาะที่ มีล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวตามมาตรการของรัฐบาลที่ประกาศออกมาแล้วนะครับ เอาสรุปสั้นๆนะครับ เน้นการช่วยเหลือนายจ้าง นายจ้างเนี่ยได้รับสูงสุด ถึง 600,000 เลยนะครับ ส่วนลูกจ้างอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ก็รับสูงสุดไม่เกินรายละ 10,000 บาท ไปชมรายละเอียดของ มาตรการเยียวยาที่จะเกิดขึ้น หลังมติครม.ครับ สรุปนะครับ ที่มีการประชุมครม.วันนี้ก็ มีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้เห็นชอบ นะครับ ก็จะเยียวยา 10 จังหวัดที่มีการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวโดยเน้นไปที่ลูกจ้างและผู้ประกอบการ ที่ มีประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ โดยลูกจ้างนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จะได้รับเงินสดนะครับ โอนเข้าบัญชี ช่วยเหลือ 2,500 บาทต่อคน อันนี้เป็นเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ 2,500 บาทต่อคน และ ลูกจ้าง จะได้รับการชดเชยกรณีว่างงานสุดวิสัยอีกนะครับ 50% ของค่าจ้าง ซึ่ง 50% ของค่าจ้างนี้ให้สูงสุดไม่เกินรายละ 7,500 บาทนะครับ เมื่อรวม2ส่วนเข้าด้วยกันก็คือรัฐบาลเยียวยา 2,500 บาท และ เงินชดเชย 50% ของค่าจ้างก็จะได้สูงสุดไม่เกินรายละ 10,000 บาทครับ อันนี้ส่วนของลูกจ้างนะครับ ส่วนของผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการก็จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนนะครับ ถ้าผู้ประกอบการมีลูกจ้าง ไม่เกิน 200 คน นะครับ เขาจ่ายสูงสุดได้ 200 คนรัฐบาลจ่ายเยียวยานะครับ ถ้าท่านผู้ประกอบการรายใดมีลูกจ้างสูงถึง 200 คน จะได้รับเงินถึง 600,000 เลยนะครับ เอามีลูกจ้างไม่เกิน 200 คนได้ 600,000 นะครับ ให้ตามจำนวน ลูกจ้างนะครับ มีลูกจ้าง 1 คนนะได้ 3,000 ทำนองนี้นะครับ มีลูกจ้าง 2 คนได้ 6,000 ทำนองนี้ ถ้ามีลูกจ้างสูงสุด 200 คน ให้ 600,000 กรณีมีลูกจ้างเกิน 200 คนก็ให้สูงสุดไม่เกิน 600,000 อันนี้ช่วย เยียวยาผู้ประกอบการนะครับ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยารายละ 5,000 บาท อันนี้ให้ใน 10 จังหวัดนะครับ กรณีผู้ประกอบการมีลูกจ้างแต่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ไป ขึ้นทะเบียน ประกันสังคมมาตรา 33 ภายในเดือนกรกฎาคมเพื่อรับการเยียวยา ด้วยนะครับจึงจะได้รับตามที่กล่าวมานี้นะครับส่วนผู้ประกอบอาชีพอิสระไม่มีลูกจ้าง ให้ไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมมาตรา 40 ภายในเดือนกรกฎาคม 2564 ก็จะได้รับการช่วยเหลือรายละ 5,000 ครับนี่ก็คือมาตรการที่ออกมาช่วย ผู้ประกันตน ลูกจ้างและผู้ประกอบการใน 10 จังหวัดนะครับ ส่วน ทั่วประเทศไม่มีมาตรการแบบนี้ ทั่วประเทศมีเฉพาะมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟ 2 เดือนรายละเอียดอ่านต่อที่ลิงก์คอมเมนต์แรกเราจะแนบไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สวัสดีครับ